สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ป๊อบหนึ่งฤทัยสายรัก สวัสดีพี่น้องค่ะ พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเลยนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ อยู่บ้านค่ะ ยังบ่ทันได้ไปทางใดค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ สิพากินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปพร้อมๆ กันค่ะ นี่เลยนะคะ เมนูของเรานะคะ หมกหน่อไม้จ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ แซ่บๆ นำกันค่ะ หมกหน่อไม้จากแม่นุชคือเก่าค่ะพี่น้อง ของฝากจากแม่นุชนะคะ แล้วก็ทอดนะคะ ทอดซี้น ซี้นแห้งนะคะพี่น้อง นี่เลย ยั่วๆ เลยจ้า ยั่วๆ เลย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปพร้อมๆ กันนะคะ ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วเนี่ย 4 โมง 25 ค่ะพี่น้อง 4 โมงเช้านะคะ อันหมกหน่อไม้กับข้าวเหนียวค่ะ นี่ กล่องข้าวเหนียวผู้ข้า <laughs> ซะมาส่งเปิดกล่องยากแท้น้อนี่ โอ้ย อะลุ่มปุ้มปุ้ย อะลุ่มปุ้มปุ้ย นี่จ้า ข้าวเหนียวนะคะ มาค่ะ กินข้าวค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อ คุยเลยได้นี่ มีผักแกว มีผักกระเฉดค่ะ มีผักกระเฉด อันมีกระเฉดบก กระเฉดน้ำ <laughs> กระเฉดบก กระเฉดน้ำนะคะ แล้วก็บักถั่ว ถั่วฝักยาว แซ่บ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นนะคะ ใหญ่ๆ แซ่บหลาย เนื้อ บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ทางใดฝนตกแน่นอ เม้นมาบอกแหน่เด้อจ้าเด้อ เม้นมาบอกหนึ่งฤทัยแหน่ กินข้าวเด้อจ้าแม่ๆ ทั้งหลาย แม่ๆ ได้หยังกินข้าวกันแหน่ เมนูใดเน้นเด็ดๆ เมนูใดเด็ดๆ น่ะ ส่งมาบอกลูกแหน่เด้อ สิเฮ็ด ถ้าเฮ็ดเป็นนะคะ <laughs> สองหมกเด้อนี่ เอามาสองหมกค่ะตอนเนี้ย มื้อคืนกินไปแน่แล้ว ยามมื้อเช้ามาอุ่น ของฝากจากแม่มื้อวานนี่ล่ะ หาแต่แนวแซ่บๆ ให้ลูกแม่ก็ได้เนาะ ช่วงมีการมีงานก็บ่ค่อยได้กินอิ่ม ช่วงว่างก็ต้องกินซะก่อนค่ะ ค่อยลด <laughs> ตอนนี้น้ำหนักบ่ทันได้หลายปานใดดอกค่ะ 51 บ่ทันอ้วนดอก <laughs> แต่ว่ามันลงแข้งลงขา มื้อแลงสิเริ่มออกกำลังกายแล้ว แต่ว่าตอนนี้กินค่ะ กินค่ะ อันนี้เขาเอิ้นผักกระเฉดน้ำบ่ แต่ว่าหนึ่งฤทัยนั่น ยามหนูอยู่บ้านนั่นพี่น้อง หนูบ่ได้เอิ้นผักกระเฉดเด้ ผักกระเสก ศรีสะเกษบ้านหนูเด้ ทางอื่นหนูบ่ฮู้ดอก แต่ว่าหนูเองน่ะนะ ผักกระเสก ผักกระเสกว่าซะ <laughs> ลูกโดด ลูกโดด คิดฮอดหนูแหน่เด้อ เข้าพรรษาบ่ค่อย งานบ่ค่อยหลาย งานห่างๆ กะอย่าลืมหนึ่งฤทัยเด้อค่ะเด้อ ไปเปิดเบิ่งนำช่องยูทูบ ช่องทางเพจ เพจรถแห่ เดี๋ยวอีกบ่จักมื้อเดี๋ยวหนูสิพาลงไปเบิ่งความคืบหน้าของรถแห่คันใหม่เฮา สิพาน้องทีไปนำ ไปกับลุงเพิ่นพร้อม มานั่งกินอยู่ในห้องทำงานพ่อๆ เพิ่น พ่อๆ น้องที ถ้าได้ยินเสียงซอแซซอแซคือน้ำไหลก็แสดงว่า นั่งอยู่ติดอ่างปลาค่ะพี่น้อง อ่างเลี้ยงปลาเพิ่น <laughs> มื้อนี้ว่าสิเข้าเมืองอยู่ ไปรอซื้อนมมาให้ลูกชาย นมยังเหลืออยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเขาว่ามันได้ของแถม แม่มันน่ะมักของแถม <laughs> หนูก็เลยสิไปหาเลาะซื้อนมมาไว้ แซ่บหลาย เผ็ดลูกโดดบัดเนี่ย <laughs> หนูว่าสิชวนพ่อน้องทีไปใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง ฝนตก อยู่ทางบ้านหนูนี่น้ำหลาย พ่อกับแม่ลาวก็ยากสามข้าวช่วงนี้ โอ้ย ทั้งฝนตก ทั้งคันแทขาด ปั้นคันแท ตั้งแต่ว่างงานนี่ บ่ได้อยู่ได้เซา พ่อก็ได้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ เฮ็ดจนว่าเฮาบอกให้เซาแหน่ ผู้เฒ่า เฮ็ดเวียกคัก คำใหญ่ๆ บักถั่ว หนูว่าจะเฮ็ดคลิปลงช่องยูทูบ หนูบ่ได้เฮ็ดลงมาดนแล้วล่ะ ดนคักแล้ว ช่องคอนเทนต์นะคะ ช่องคอนเทนต์หนูบ่ได้เฮ็ดโดน ตั้งแต่คลอดน้องทีพู้นล่ะ เฮ็ดช่วงคลอดน้องทีใหม่ๆ มันหลังๆ มาก็ยาก ก็บ่ได้เฮ็ด หนูเลยว่าเดี๋ยวสิเอาไปลงทางยูทูบพร้อม ฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องหนึ่งฤทัย channel นะคะ ส่วนช่องป๊อปหนึ่งฤทัย Official นั่นจะเป็นช่องของการลงผลงานการแสดงนะคะ พวกบนรถแห่ แล้วก็ช่องใหญ่คือช่องพ่อๆ น้องทีที ก็คือช่องธนพลซาวด์ channel นะคะ แล้วก็ทางเพจรถแห่เอกชัยมิวสิกแอนด์ธนพลซาวด์นะคะ คอนเทนต์เดี๋ยวหนูจะเอาไปลงช่องยูทูบ ช่องหนึ่งฤทัย channel นะคะ เดี๋ยวหนูสิปักไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำ แล้วพี่น้องไปกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดติดตามยูทูบให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ มันสิว่าจากหมอลำมาเป็นผู้หาแนวเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ โดนๆ เทื่อ หนูเฮ็ดได้แนวแซ่บ ก็เลยมากินสู่พี่น้องเบิ่ง แซ่บ มื้อคืนนี้กินขนมเส้น มันยังติดปากเนาะเนี่ย มื้อคืนนี้ค่ะ กินขนมเส้น แซ่บคัก มาเช้านี้หมกหน่อไม้ หน่อไม้ก็ย่าเอาฝากมาจากบ้านย่า มื้อวานนี้ก็ได้มาหลายอยู่ ได้มาหลาย ช่วงนี้คือสิได้กินแต่เมนูหน่อไม้ซะก่อนค่ะ ถั่วฝักยาวก็มาจากบ้านย่า ซี้นแห้งค่ะ นี่ของแม่นุชนะคะ แม่นุชเฮ็ดขายพร้อมค่ะพี่น้อง หาเทื่อผู้ใดสนใจนะคะ ถามหนูก็ได้เนาะค่ะเนาะ มีทั้งแบบหมูแล้วก็มีเนื้อนะคะ แล้วก็ห่อส้ม แม่ลาวเฮ็ดแซ่บแซ่บ ส้มหมู ส้มงัวค่ะพี่น้อง แม่ลาวเอาฝากมาอยู่ แต่ว่านี่แซ่บอีหลีเลยค่ะ บ่ว่าสิเนื้อหรือหมู แซ่บ แซ่บทั้งสอง อันนี้เนื้อ จำบ่ได้ว่าแม่ลาวขายโลเท่าไหร่ กินบักพริกไปหน่วยหนึ่ง เผ็ด <laughs> คันว่ามื้อวานย่าเฒ่าก็เฮ็ดเนื้อแดดเดียวให้คือกัน หมักให้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ตาก บัดมามื้อนี้มันบ่มีแดดแหมค่ะ แดดบ่ออก ฝนรินตั้งแต่เช้า แต่ว่าทางนาโพธิ์บุรีรัมย์นั่นพี่น้อง บ่เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ครึ้มอยู่แต่ว่าบ่ค่อยตก บ้านย่าหนูนั่นบ่ค่อยมีน้ำ บ่คือทางศรีสะเกษ ฝนอาจสิเที่ยวทางนี้มากกว่า เซากินข้าวกัน กินแต่ผักกับ <laughs> กินแต่ผักกับหมกหน่อไม้ อิ่มข้าวแล้ว ลูกชายเล่นอยู่ทางนอก ยังบ่ทันนอนอยู่ค่ะ มื้อเช้านอนตื่นสาย ลูกชาย คือสิแม่นเพิ่นสิเปลี่ยนเวลานอนหรือจั่งใด ปกติเพิ่นสิตื่น 6 โมงเช้าค่ะพี่น้อง ช่วงนี้สองมื้อมาแล้ว ตื่น 7 โมงกว่า เกือบ 8 โมง บาดเทื่อสินอนอีกรอบหนึ่งบัดเนี่ย เที่ยง เพื่อสิตื่นอีก ปกติเพิ่นสินอนเว็นนี่สองรอบ แซ่บคักสิเบิดแล้วเด้อนี่เด้อ บ่ได้กินเล่นๆ เด้อนี่ ให้กินอีหลีเด้อนี่ เดี๋ยวมื้อหลังสิชวนลุงโยน้องทีทีไปหาใส่เบ็ด ขบถืกบักพริก โอ้ย เผ็ดคัก หนูเห็นผู้อื่นเพิ่นใส่เบ็ดเพิ่นได้อยู่ หนูว่าสิไปลองใส่แถวท่งเจ้าของเบิ่ง มันสิได้บ่ อย่าว่าเด้อ หนูใส่เบ็ดเป็นเด้อค่ะ แต่กี้นี่ ขาลายทำทาย ลงท่งใส่เบ็ด แต่น้อยก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมาเป็นหมอร้องหมอลำซะแล้ว ก็มักอยู่ แต่ว่าบ่ทันฮู้รักษาเจ้าของนั่นเนาะ ลงท่งใส่เบ็ดมดกัด ขาลายทำทายค่ะ ตากแดดนี่ โอ้ย แดดปี้ๆ ใหญ่มาเป็นหมอลำขี้คร้านซ้ำ บ่แม่นขี้คร้านดอก บ่มีเวลา <laughs> เว้าให้มันดูดี บ่มีเวลา แต่กี้นั้นไปนำอ้ายหลาย จนว่าหมู่แซวอ้าย ว่า เอ้ย บักนี่จะแม่นมีน้องนำก้นตลอดเนาะ มันน้องเป็นผู้หญิงเนาะ ไปไสอ้ายก็อยากอายหมู่แล้วมัน บัดใดเพิ่นก็บอกแม่ว่า แม่เอาอีนางไว้แหน่ ว่าซั่น อย่าให้มันไปนำหลาย ว่าซั่น อายคน <laughs> แล่นนำก้นอ้าย เล่นหยังคือผู้ชายนี่ค่ะแต่กี้ หยังเนาะมันเนี่ย พ่อน้องทีเฮ็ดหยังเนาะมันเนี่ย <laughs> ปุลุกปุกปุก เอาข้าวอีกจักคำสักวันพี่น้อง สิอิ่มแล้ว เผ็ด เผ็ดลูกโดด ลูกโดด พออิ่มแล้วล่ะเนาะ กินโดนละ ปิดกล่องข้าวไว้แล้วก่อน อิ่มแล้วล่ะ เอาอีกจักคำก่อน คำสุดท้าย คำสุดท้าย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากแม่ๆ นำแหน่นะคะ เอื้อยอ้ายเบิดสุผู้สุคนค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วงว่างๆ หนูบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ หนูบ่ได้ไปงาน บ่ได้ แบบมันงานห่างๆ นะคะ เฮาสิมีงานอีกก็วันที่ น่าจะประมาณวันที่ 10 ค่ะ วันที่ 10 แล้วก็ 11 แล้วก็ 15 นะคะ สิงหา ช่วงต้นเดือนสิงหานี่หนูสิพาน้องทีไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเลนะคะ จะพาน้องทีไปเที่ยวทะเล หนูก็เลยบ่ได้รับงาน วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 จะพาน้องทีไปเที่ยว มีแต่โปรแกรมไปค่ะ สิ้นเดือนนี้ก็สิไปลงไปเบิ่งรถ รถแห่คันใหม่นะคะ ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ทางเพจนะคะ ป๊อปหนึ่งฤทัยสายรักนะคะ แฟนเพจ โอ้ย คาคอ <laughs> ป๊อปหนึ่งฤทัยสายรักแฟนเพจนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ หนึ่งฤทัย channel นะคะ ฝากพี่น้องนำแน่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เดี๋ยวหนูจะเอาคลิปไปลงช่อง YouTube ให้ดูด้วยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวหนูเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน ไปหาลูกชายซะก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ